สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่2 sit 2S4 เนาะ มื้อนี้พี่น้อง บ่าวรีมจะพาไปกินปลาแซลมอนเนาะ เอา ใส่เนี่ยใส่หนาก็ได้เนาะ
อืมขนาดอะไรมันจะมันไหลมันไหลเลยมันถอย
บ่ เอา ตอนนี้กำลังมาซื้อปลาแซลมอนเนาะแต่เกิดเหตุบ่คาดคิด ทุกคน เบรกขาดสกายแล็บเบรกแตกเนาะ โอ้ เกือบตายว่าดีมา โยนเขาอันนั้นมึงนึงเนี่ยเดียมหานั่นน่ะเนาะ หาไอโดแล้ว
เย็นกินเลย
เบรกขาดเบอร์สองด้วย
ก่อน
เบรกสายผ่านเพื่อนเนาะขาด ก่อนสิออกมาเนี่ยก็ได้แป้งเลย ได้เปลี่ยนนั่นน่ะเลย
โอ้ย
เปลี่ยนหม้อไฟ โอ้ กำลังสิพากันไปกินแซลมอนเนาะ มาซื้อปลาแซลมอน เกือบตายพี่น้องสกายแล้ว
ไป แล้วไปสกายแล้ว
<laughs> เกือบหลับอนาถ <laughs> ช่วงใด โทรเอาซางมาแปลงให้เนาะ
กันจะขาดกับขาดพร้อมกันไปสองสินบาทเดียว
ขาดกระดุดเบอร์สองดอกคือว่าแล้วแห้งหนึ่งมันบ่ไหวเด้
จะตำไปหานเขากินดีจะค่อยขี่สิค่ะ
<laughs> ตำฝ่ายหาเนาะเนาะ
ปูไปเลยต้ม <laughs> โอ้ยหัวเข้าไปขี่อยู่นอกทางเลยมันตายโดดเป็นโยนสกลรถเขา
<laughs> เกือบหลับอนาถเนาะทุกคนเนาะ
จากที่สิได้ซื้อปลาแซลมอนมันสิได้เอาเงินได้ไปเสียค่าแปลงรถให้เขาอีก
<laughs> สัมพอเนาะตอนขี่ออกมาว่าดีมันดังเอ๊ะเอ๊ะเนาะ
อืม
มันดังตั้งแต่ตอนออกมาแล้วเบียดแต่ว่าคอยขี่ออกมาเลยสกายแลบเนาะ เกือบบ่ได้กินปลาแซลมอนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงหรือว่า2 โมง บ่ายหนึ่งบ่ายสองตอนกลางเว้นของ
คนพอมึงหัน
ปากเสเนาะ
มีแต่เช้าหาพัน
เด้ๆทุกคนสิให้เบิ่ง
นี่60
นี่ สายผ่านตัวนี้มันโดดออกธรรมดามันสิ
ตัวนี้นี่เช้าหาพัน
ดึงกันดึงตัวนี้ไว้มันก็เบรกอยู่เนาะ อันนี้มันขาดบัดนี้ ตัวนี้มันขาดออกบัด
มีสายเว้ย
อ๋อรุดกระดุดเบิดสอง
นี่ขอนมาก
อันนี้มันดูดขาดออกนะ ตอนนั้นเพิ่นก็ปีนผู้เดียวเพิ่นเนาะเด้ห้อยปีนเพิ่นให้เบิ่ง หักเบิดขูดเบิด ขูดเบิดสกายแลบ น้องทุกคน ก็สำหรับมื้อนี้ว่าสิไปกินปลาแซลมอนแหน่เนาะเพราะว่าบ่าวดีมชวนเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางอเมริกาเพิ่น ส่งเงินมาให้เฮ็ดกินบ่เพิ่นว่า ก็เลยไปกินนำกัน แต่ข้อยก็จักสิ ได้ไปฮอดจักโมงเพราะว่าประมาณอีก4 โมงก็ต้องไปเวียกใหม่อีกเนาะ จักสิได้กินทันหรือบ่คันบ่ทันก็สิ ได้โง่กลับมาคืน เพราะว่า ชวนกันแต่เช้าพู้นนะ นัดกันแต่เช้าเพิ่นว่าลุกแต่เช้าเด้อบอกไผก็บอกให้ลุกแต่เช้า สุดท้าย บาดสิลุกก็ไปปลุกเอา จนสวยแล้วจน9 โมง 10 โมงนะ ไปปลุกอาจารย์จอนขึ้นมา เพื่อ ว่าสิไปกินแต่เช้าๆสุดท้ายก็บ่เช้าเนาะสิกลายเป็นแลงมาอีก สถานที่กินก็สิอยู่พุ่นแหละเนาะ เพื่อนบ่าวบิ๊กเฮาคือเก่าเนาะเพื่อนบ่าวแบกกือเฮา ตอนนี้ก็นั่งแป้งเบรกอยู่เบรกขาด
มันแน่นโลด
นี่ก็เป็นห่าน
บ่กล้าขี่เมื่อที่บ่มีเบรก ไปลงคอยตอนทางที่เมื่อ
<laughs> เออพอดีเรียบร้อยด้วยเนาะ
ลงคอยแล้วมันแบบว่าโอ๊ย รับอนาถยูทูบเบอร์ด้วยนะ
ไปโยนเอาถ่ายโดดก็หาอะไรแล้ว
เจ็บๆทั้งเหม็นอีก
ตอนนี้ก็ ห่านไอโดเนาะอยู่หน้าห่านไอโด หรือว่าห่านไอสายฟ้า ที่เราเคยมากินตอนนั้น ซึ่งห่านอ้ายเราก็สิมีจำพวกแบบของคาราโอเกะไว้ซั่นนะ แล้วก็อาหารทะเลสดๆไปอยากกินผ่านมาทางนี้เนาะ หน้ามหาไชวัสดุเนาะหลักสี่ ทาง ทางอีทางวะ เส้นทางเขียวเอ้ยยังวะบ่จื่อชื่อเว้ย อันแหละเนาะทุกคนหน้ามหาไชเอาซะจื่อแต่เท่านั้น ก็ขี่เข้ามาได้ มาแวะกิน อาหารอยู่หานเราได้เนาะ อ้ายเราก็อารมณ์ดีคนอารมณ์ดีเนาะ ทักทายสบายดีกันได้ ตอนนี้ก็มาซื้อปลาแซลมอนอยู่หานเราแหละเนาะเพื่อจะเอาไปกิน เพราะว่าอาหารอยู่หานเราก็ถือว่าสดใหม่เนาะทุกมื้อ ตอนนี้ก็นั่งท่าไปก่อนเนาะสกายแล็บ ประมาณเลย2 ชั่วโมงเลยได้เนี่ย นั่งท่าเนี่ย นั่งเพื่อแปลง เฮ้ยขี่เข้ามาแล้วเบียดเกือบโยนเขาหานเนาะ จนได้ลงดึงกันไว้อือถึกนึงเนาะ <laughs> ขนาดนี้เว้ย
เหยียบไม่ที่
ตั้งแต่ซื้อมานี่สกายแล็บนี่ก็แปลงหลายเทื่อเลย เอาดีกับเบิดหลายเทื่อเลยเนาะแปลงหลายเทื่อเลย เออเหยียบลงจ้ำๆเลย ระบบเบรกสายพานเพิ่น ปลาแซลมอนเท่าไหร่แล้วเนาะ
อะไรแล้ว
โตประมาณจักโล
4.5 กิโลหรือว่า4 โลครึ่ง
4 โลครึ่งเนาะ โลเท่าไหร่
โลละ700 บาท
โอ้แพงเนาะทุกคน แต่ว่าแพงนะ700 บาท แต่ว่ามันก็บ่มีเนาะบ้านเฮาก็ได้700 บาทก็เราก็แถมนั่นแถมนี่ให้เนาะ
แม่นแถ
แล้วก็เอาเซฟไปนำ
มผักแถมแจ่ว
แถมผักแถมแจ่วแล้วก็เอาเซฟไปนำเนาะ
อืม
เซฟนี่ก็จ้างต่างหากเนาะบ่แม่นว่าเดี๋ยว เซฟก็จ้างตาจากร้านเรานี่แหละ เฉพาะเซฟนี่ก็สิเอาไปเพื่อคั่วให้ซื่อๆเนาะไปเจมแบบแค่เอ้ยจำเพจแบบ ซอยเอาซีนเอาเนื้อแล้วก็ ถอดเอาก้างอิหยังออกหั้นนะ บ่เฮาก็สิเฮ็ดบ่เสียนปานใดย้านมันมุนมันอิหยังไป ก็เลยว่าต้องจ้างเอาหั้นแหละพอดีมว่า ว่าซั่นแต่ว่าเนาะว่าดีเนาะ
แม่น
ประมาณนั้น เอาดีมเลี้ยงอีกแล้วเนาะมื้อวานนี่ก็
ฮะ
อันนั้นมื้อวานนี่ก็เป็ด มื้อวานนี่ก็กินเป็ดไปตัวหนึง
ว่าได้กินเป็ดเมื่อวานเนี่ยโอ้สุดยอด
สุดยอดเนาะกินจนว่าเบิดนะเป็ดก็ได้
แม่น
มื้อนี้ก็ แซลมอนเนาะดูดีขึ้นมาแน่เนาะอาหารสิงโตอีกแล้วทุกคนมื้อนี้
เมื่อวานกินซีมื้อนี้กินปลา
รับสาร อาหารดีแน่แด่มื้อนี้บัดนี้
ปล่อยได้เบรกนี่
มื้อนี้น่าจะรับสารอาหารดีแน่เนาะมื้อนี้เนาะกินปลาแซลมอน
อู้แป้งก็
อะไร
นี่จะแป้งกับแป้ง คนซื้อมาเพื่อสิ่งนี้
ตอนนี้เฮามาถ่าก็มีจันจอนเนาะ
กระเดียว
จันจอนแล้วก็เบาได้ยิ้ม
มาแป้ง
3คนในขี่สกายแล็บมา
เมื่อกี้นี่ก็แป้งหม้อไฟนี่มาแป้งให้อยู่
แต่ว่าเกือบ แจบเนาะ พี่น้องเอ้ย พวกที่เขาถ่าอยู่เฮือนน่ะไอ้บิ๊กหั่นก็ ถ่าสนะสนีนะคือปลาเลื่อนบ่หรือว่าสาวฝนเราก็สิถ่ากินอยู่เนาะจนว่าปลาเลื่อนก็เขาจนบ่ไปเวียกนะ ว่าสิไปกินแต่เช้านะ กลายเป็นสวยไปซัก ปลาเดือนสาวฝนแล้วก็ สาวปูแล้วก็ ทุกคนนั่นแหละเนาะอยู่หันเนาะว่าบิ๊กเราก็ถ่าอยู่แซดมาหาว่าแล้วบ่ปลาแซลมอนว่าซั่น บ่ทันฮอด บ่แล้วจักเทื่อ <laughs> มันมีปัญหานำสกายแล็บเนาะแปลงแต่เช้า
แล้วเขาเรื่องไงไปกลับบัดนี้นะ
ก่อนหน้า
ไปไทยทีมก่อนบ่เนาะ
สิมาเบรกขาดนี่ก็แป้งมาเลยเด้แป้งอันนั้นมาเด้แป้งหม้อไฟมาเด้ เปลี่ยนหม้อไฟใหม่ใส่หม้อไฟใหม่คันใส่ก็ติดบ่ได้ เอาสบายดีว่าจอน
สบายดีพี่น้อง
เปิดมื้อนี้ไปหยอก
สบายดีป่าลูก
มื้อนี้ว่าสิไปอันนั้นหยอกสาว
นะต่อ
สาวฝนบ่ทันเหาะซ้ำ
ฝนแม่นบ่ ตั้งแต่ว่าหยอกสาวแผดมาแหละ โอ้เจ้า
<laughs> บ่เขาเจ้าจัดยาให้ต้นข่อยไข่ข่อยก็เลยแบบฮักแพงกัน
โอ
ฮักน้องฮัก
้ น้องหางน้องแพะเนาะน้องนุ่งมาซั่นซะ
แพงแห้งอีกแม่น้องบ่นุ่ง
คันน้องบ่นุ่งได้บัดนี้
เซ็ตและขนมบ่นุ่ง
<laughs> เนาะนี่ก็สำหรับว่าจอดเพิ่นก็อยากเจ้าสู้แน่หั้นแหละว่าแม่นบ่
แต่ก็มีแต่น้ำฝนคนเดียวหั้นแหละ
เออ มื้อนี้สิซื้อลำไยไปฝากอยู่บ่ กะว่าซื้อบ่
ว่าสิซื้อไปอยู่เป็นเดือนล่ะน้ำฝนบ่ได้กินลำไยมื้อนี้
เออแม่นแหละ
สิซื้อไปอยู่เนาะ
แต่ก็เลือกหน่วยเน่าๆคักๆแน่ได
เออมันจัง
บ่ว่ามันต้องเป็นเอกลักษณ์จะได้เน่าๆเน่าซ้ำหนึ่งก็บ่เอาอะ
ไปขอซื้อไปขอปั้นเอาซะ
เออ
ตัวเขาถิ่มมันเด้
<laughs> โอ้ว่าอันนี้ได้ผู้สาวขายหมากน้ำใหญ่บักงามๆเนี่ยเห็นแต่ว่ามื้อนั้นจะไปเออ
งามงามแฮะ
เออ
ใหญ่เนาะ
มารีบเนาะยังเที่ยวไปซื้อเรื่อยๆอยู่ เรา
บักใหญ่มันเนาะ
เราบ่มักหมากน้ำใหญ่แล้วยังเที่ยวไปซื้อแต่หมากน้ำใหญ่ อ้าวตอนนี้เราก็ยื่นถาเนาะสกายแลบไปก่อนเนี่ยยังแปลงกันถึกใจ ยังต่อกันคือกลางคือกลางอยู่เนาะ <laughs> อ้าวทุกคนก็สิ <coughs> ถ้าไป กินปลาแซลมอนอันไหนเนาะนำกันเนาะถึงจักสิได้กินบ่ได้กินบางเทื่อสิไปเวียก่อน4 โมงนะ ยังเวลาเท่าไดบ่ว่าชั่วโมง2 ชั่วโมง 3 ขี่เหาะเด้ มีแต่ว่าสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนอัปเดตแต่ละมื้อไป เรื่องใครอยากไปเบิ่ง การกินปลาแซลมอน อยู่เพื่อนบ่าวบิ๊กก็มีแต่ว่าก็สิไลฟ์สองอยู่ดอกเนาะทุกคนไปเบิ่ง ทุกคนถ้าเบิ่งสองคนแหละ บ่าวจอนบ่าวดีมีทั้งคนแหละก็สิมีไลฟ์สองเขาถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากทุกคนกด Subscribe กดติดตามให้เด้อทุกคน แล้วก็เบิ่งโฆ
พอกันคลิปหน้าเด้อป่าลุง
<laughs> แล้วก็เบิ่งโฆษณาเนี่ยเด้อบ๊ายบาย